สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป้งสายแจกและมากับ อ้าวเขาเงียบแสดงว่าเรามาคนเดียวเหรอคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม Escape Wild West Obby ไปค่ะ พวกเราไปเริ่มกันเลย ไหนไปทางไหนนะ ไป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 
แฮ่
ไป ตกใจหมดคุณโถ
อ่าสวัสดีครับผมเตพาเพลินเองนะ
ใช่ค่ะ เขาแอบพวกเรานะคะเมื่อกี้
คานกด E
กด E อ้าว โอ้ยค่อยๆคานด้วย
ไป
ทางไหนอะ
ไปทางไหนต่อ
ทางนี้ทางนี้ลูกศรอยู่ทางนี้คุณ
ให้เรากระโดด
เฮ้ยทุกคนเรายังไม่ได้พูดถึงการแต่งตัวของเราในเกมนี้เลยนะ
เป็นคาร์บอย
ไหนโชว์ชุดที่คุณ
เดี๋ยวนะ อุ้ยอู้
โอ้ยมีคนตก
ตก
อ้าว
อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ save ไว้อยู่แล้ว แขนไปโดน
เอ๊ดูชุดเรามีผ้าปิดหน้าด้วยนะ
นี่ของผมโคตรเท่เลยท่านผู้ชม
ไปเถอะ
ฮะ
อ้าวไปยังไงอะ
ไปทางนู้น มันเหมือนเป็นทางรถไฟที่แตกไปแล้ว
แล้วเหลือเส้นโค้งๆแค่เส้นเดียวเนี่ยนะ
อุ้ย
ป๊าดอยากแท้
จังหวะโค้งอะน่ากลัว
เรามาแล้ว เราแค่แกล้งเลยไม่ผ่านเฉยๆแหละเมื่อกี้
มามามา
เอ้า
โอ้ทราย
ทำไมโดนดูดอ่ะ
ทรายอยู่ข้างหลังอะทรายอยู่ตรงเท้าคุณอะ
อ๋อ อ้าวแล้วมาเริ่มด่านนี้ใหม่เลยเหรอ
ใช่ ไม่มีจุด save
ว้ายทำไมเป็นงั้นล่ะ อ้าว
และมาแล้วอะ เดี๋ยวผมรอ นั่นเห็นทรายไหม เราต้องถือบนขอบให้ได้
อ๋อ มันอย่างงี้นี่เองมาแล้วทางไหนต่อ
ไปทางนี้
นี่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  อุ้ยหัว คุณเห็นหัวกะโหลกนี่เปล่า
เห็น โอ้ย หัวกะโหลก หัวกะโหลกอะไรอ่ะ เอามาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเกือบแล้ว
อุ้ย
คุณคุณต้องขึ้นตรงข้อบไม้ก่อน
อุ้ยโอ ย ฮะ
ขึ้นตรงขอบไม้อ่ะ
ไหนไหน
เนี่ยขอบไม้ตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วค่อยกระโดด
ใช่ ตามมา
เอามาเลย อุ้ย มาแล้ว
อุ้ยข้างล่างมีคนขี่ม้าด้วยเหรอ
เราต้องขี่ม้าผ่านหรือเปล่า
ไม่รู้
แล้วก็ขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาที่เมื่อกี้เรายืนเห็นยัง อุ้ย ได้ยินเสียงม้าร้องไหมทุกคน นี่มา มาแล้วกระโดดนี้แล้วก็กระโดดนี้
แล้วก็อันนี้
ใช่ไป
เฮ้ย เรา เราลืมไปเอาม้ามาตรงไหนหรือเปล่า
ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อเขาเล่นจบแล้วเหรอ
คนที่ผ่านคนที่ผ่านหรือเปล่า
เออ
แล้วก็โบยเหรอ
อ๋อไปไม่ได้อะ ข้างหลังนี่นี่คุณบันไดปีน
บันไดปีนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปีนขึ้นมาข้างบน แล้วก็กระโดดไปเลย
สลิงสลิง ไปเลย วิว
อุ้ย เราเจอเขาสัตว์ด้วยคุณ
โว้ตกตก
นี่ดูสิ สองเขาชี้ให้เรามาทางนี้นะ
อุ้ยนั่นไง ทีเอ็นทีระเบิด
เอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง อ้าว
คือระเบิด
ได้ มันไม่ระเบิด แต่เราอะถ้าไม่กระโดดไปอะก็คือตายเด้อ เอ้า
อุ้ย
ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย ทำไมมันหยุดอ่ะ
งานเข้าแล้ว
ว้าวมาแล้ว
อ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ล่วงเลย
เฮ้ยอ๋อมันจะมีจังหวะหยุดด้วย
เฮ้ย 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 โอเค เรามาแล้วคุณ
ระวังดำๆ
อย่าขึ้นนะ มันเหมือนนะ อ้าว บอกอยู่ว่าอย่าขึ้น โดนเองซะงั้น คุณไปแล้วเหรอ
อยากขึ้นอะไรอ่ะ
อย่าโดนดำๆไง มันน่าจะเป็นยางมะตอยอ่ะคุณ ที่เป็นเหนียวเหนียว
ผมก็ไม่ได้โดดโอ้ยคุณคุณปุกกี้คุณไปก่อนเลย
โอเค ออกมาแล้ว อ้าย <laughs> เรารอด
อ๋อ โอ้ยเอ้ย
เห็นคุณตินตินกันไหมครับ นู่นไงครับ โอ้โห เขามาแล้ว
เฮ้ยอะเราขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณปุกกี้คุณขึ้น
ขึ้นแล้ว แล้วไปไหนอะ โดดเองเหรอ มาโดดเองอะคุณ อุ้ย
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 มันมีร่องๆ
ใช่ คุณต้องระวัง อุ้ย เป็นไฟนะคุณ
โอ้
เหมือนลาวาเลยอะ
มันใช่มันคือลาวา
อุ้ย ไม้มันแตกอะ คุณต้อง อ้าว
เอาใหม่คุณปุกกี้คุณรอผมด้วยนะ
ใช่ แต่ขอหลุดจากสะพานนี้ไปก่อนได้ไหมอะ สะพานน่าสงสารมากเลย
คุณปุกกี้ผมเสียวจัง
คุณมาเถอะ เรายืนรอตรงนี้แล้ว สะพานยิ่งอันตรายคุณต้องใจเย็นๆ มาแล้ว มาแล้ว เย้
เอาเลยไปเลยอุ้ยอะไรเขียวๆอะไรอ่ะเฮ้ยงูน้อย
โอ้ย
นี่แน่
เอาแล้วคุณไปเหยียบงูทำไมอะ
และอ๋อนี่คือสารกำลังภาพรังสี
กัมมันตภาพ
นั่นแหละ
อุ้ย มีงูโผล่มาจากท่อด้วย
เป็นในชีวิตจริงที่ผม
ฉันกรี๊ดแตกไปแล้วนะ
เป็นในชีวิตจริงที่ถ้ามีปืนเนี่ยผมควักปืนยิงงูเลยนะ
กรี๊ดแตกก่อนเลยอะ
อู้กล่องเอ้ยทองทองแท่ง
ไปทางไหนอะ
นี่ตามเพื่อนตามเพื่อน
อ้าว ละลายไปแล้ว
เดี๋ยวผมรอด่านตรงหน้านะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราตามไป เราต้องห้ามใกล้ใกล้กับ
แมงป่อง
ฮะ
แมงป่อง
แมงป่องหรือเปล่า
นั่นแหละ
โอ้ย แมงป่องเต็มเลย
แมง
มันขยับได้ด้วยอ่ะ
แมงป่องแมงป่องคุณปุกกี้คุณระวังแมงป่องนะ
หนีอยู่
อุ้ย
อ้าว
บอกตัวเอง
โอเค บอกตัวเอง มาเรารอ
แมงป่องแกทำให้ฉันดูแย่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
คือตกทีเอทีแล้วเราก็จะโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ขึ้นดีๆดีกว่าแล้วตก
โอ้โห เส้นทางแต่ละเส้นน่ากลัวเหลือเกิน
คุณเข้าใจคุณเข้าใจคาร์บอยหรือยังอ่ะ
อ้าว เราตายอ่ะคุณ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ยเจอเข้เหรอ
งู
อุ้ย ต้องเข้าไปในปากงูเหรอ
อุ้ยไข่
เหยียบไข่อะดิ
ไข่งู
โอเค พร้อมเหยียบ เฮ้ย ไอ้จ้ะ
ข้าไปเลย
ลำไส้เปล่า
สมอง
สมองเหรอ มีกระดูกด้วยนะ สมองเหรอ
ใช่แหละสักอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทางออก เอ้ย
ห้ามโดนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ รอดมาแล้วคุณ
ไข่งูสีทอง
ทำไมไข่งูแยกมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไอ้ตัวเดียวอ่ะ
สงสัยงูเบ่งออกมา
คุณเราไม่พ้นทะเลทรายทุกทีเลยอะ
อุ้ยมา
ฮะ
ม้า
ม้าอ๋อนี่เปล่าที่เราเห็นเพื่อนขี่ม้าเมื่อกี้เปล่า
โอ้ยไม่ใช่ม้ากระทิง อุ้ยตก
อ้าวอ้าวกระเด็นกลิ้งเลย
โอ้ หู หูกระเด็นแต่ยังรอด ผมยังรอด
ต้องไปทางไหนอ่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน อุ้ยผมเข้ามาแล้ว
เห็นนะถอยหลังมา
มันต้องมีจังหวะที่คนต้องรอให้อ่ะ
ไม่ไม่เล่นของใครของมันอันเนี้ย วิเฮ้ยเข้าบ้านดิ เฮ้ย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 
นั่นแหละพี่แป้ง
เฮ้ยคือหลังคาเฮ้ยเข้าบ้านได้ เย้
เข้า คุณปุกกี้คุณเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วสิดีใจมากๆอุ้ยบนหลังคาอุ้ยอย่างเท่อะ
อุ้ย กระโดดมา
กระโดดไปไหน
มาตรงนี้อ่ะอุ้ยตกลงไปแมงป่องนะ
อ้าว อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยอุ้ยแมงป่องเดินตามด้วยอะ
โอเคผมผ่านแล้ว
ถ้าเป็นเกมอื่นนี่อยู่บนรถไฟนี่คืออยู่เฉยๆเลยนะอย่ารถไฟไปส่งเองอ้าวตาย
อุ้ยตายเหมือนกัน
เอ้ยได้ ไปจ้า
อุ้ยเอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เข้าไปทางนี้จ้า ไปแล้วจ้า ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ
อุ้ย
โอ้เรารอดแล้วคุณ
ปุกกี้คุณใจเย็นนะ
โอเค
อ้าวคุณเสร็จแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ไม่รู้อุ้ยจบแล้วคุณรีบตามมาเลยคุณอีกนิดนึง
เอาไงต่อ
ขวาขวาขวาใช่แล้วก็กระโดดเข้าตรงกลาง
ฮึบ
เย่
โอ้
มาแล้วคุณตินตินมาแล้ว
ไหนอะม้าอ๋อม้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไหนอะ อุ้ยนี่ไง
ย่ามาวิ่งเร็วด้วยประเด็น
ไปจ้ามาวิ่ง
ก็คุณปุกกี้สนุกไหม
สนุกมากค่ะดูเราขี่ม้าด้วยนะ
แมปคาร์บอยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
นี่อ้าวม้าแล้วขาขาดเหรอ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย